ผมแบกิว ตอนนี้เราอยู่ในโลกที่เป็นด้วยสี่เหลี่ยม โอ้ยสูงหน้าหายเลยครับ เออคุณตากล้อง หายครับ เออช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมครับ เออนะครับ
There's gotta be another way out.
อ่าแล้ววันนี้เราจะมาเอา
I've been stuck in a cage with my doubt.
ชีวิตรอดนะครับ
I've tried forever getting out on my
ชีวิตรอจากนาย
คุณตากล้องผมบอกแล้วไงครับว่าเงียบๆครับ
own. Every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy.
อืม รู้แล้ว
I lay my troubles down, I'm ready for you now.
เออคุณเทพอีกอา ร์คเซเวลหน่อย นะครับ
ได้ได้
Bring me out, come and find me in the dark now.
<laughs> ใช่ครับ
Every day by myself, I'm breaking down.
วันนี้เราจะมาเอา ชีวิตรอด
I don't wanna fight alone anymore.
ซึ่งจริงๆผมชื่อ
Bring me out
ดาร์คแฮกเตอร์
from the prison of my own pride. My God, I need a hope I can't deny.
แต่ชื่อ เล่นผมชื่อ แบกิ ว
In the end, I'm realizing I was never meant to fight on my
คุณนะ โอ้โห
own.
คุณได้แล้วครับคุณตากล้อง
ได้เลย
Every little thing that I've known
เพื่อความ เป็นจริงแล้วก็เราต้องตัดไม้ก่อน
is everything I need to let go. You're so much bigger than the world I have made.
ตัดไม้ก่อน เพื่อความอยู่รอด
So I surrender my
เนี่ย
เมื่อไม่มีของก็ใช้ด้วยมือเลยครับ
soul. I'm reaching out for your home. I lay my weapons down, I'm ready for you now.
เออคุณตากล้องเงียบๆนะ ครับ
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
ผมชื่อ แบ
I don't wanna fight alone anymore.
กิว ซึ่งผมเป็นนัก
Bring me out
ตัวรอดที่ดี
from the prison of my own pride.
ที่ดีที่สุดหรือเก่ง ที่สุด
My God, I need a hope I can't deny. In the end, I'm realizing I was never meant to fight on my
ตอนนี้พวกเรายังไม่
own.
ยังจนอยู่นะครับ ผมแบกิวกับตากล้องโง่ๆคนหนึ่ง
I don't wanna be incomplete.
โง่จริงๆ
I remember what you said to me. I don't have to fight alone.
ฮะ คุณว่าไงนะ เออ
Bring me out, come and find me in the dark now.
เพื่อ ความแน่ใจเรา ต้องหาถิ่นฐานใน
Every day by myself, I'm breaking down.
การสร้างบ้านดีๆ
I don't wanna fight alone anymore. Bring me out from the prison of my own pride.
โอ้ย
My God, I need a hope I can't deny.
มา ผม ดูสีดาร์ค ไฟเตอร์เลยครับ
In the end, I'm realizing I was never meant to fight on my own.
สวัสดีแบบ แบกิว ของก็เยอะ เป็นอุปกรณ์
พาโบระดับเทพไปหลายดอกมากๆแต่ไม่สลบกระจุยไหมกระจุยไหมเรียบร้อยครับผม
อื
ใจถึงมากมากัดไอ้ดำ
ม
ไอ้ดำ passive อยู่นะครับไม่งั้นมันเรียบร้อยแล้วโอเค สลบหมดแล้วนะครับผม ทีนี้ก็พายก็ไปหาเมียกันเลยครับ
คลิปนี้อาจจะเงียบๆไปนะครับ
ระหว่างทางเราก็จะฆ่าไปด้วยนะครับ
เปิดตัวแบบแม่
เพื่อที่จะให้ไดโนเสาร์ดีๆนะครับมาเกิดครับผมกัดไปก็ลุยไป
เงียบ
แบ
ตาย
ไปไหมครับ
อะไรคือแบแก้ว
เออนะดีมาก
แบกิวแบกิวกิ
โดนอะไรด้วยโดนลิงจิกด้วย
แบ
วกิว
นะครับผม
กิวอะไรกิวกิวกิวแก้วแก้ว
ฝั่งนี้ต่อเลยก๊อตกระจุยกันไป รู้สึกว่าเมื่อเช้านะครับผมบินนะครับผ่านทางด้านนู้นจะเจอนะครับ
แก้ว
Master Puppet ด้วย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัววันก่อนหรือเปล่าเพราะว่าที่ผมหาไม่เจอมันอาจจะโดนมาโผล่ทางด้านนี้นะครับ จะพายก๊อตไปเล่นเลยนะครับผมพายก๊อตลุยด้านบนเลยก๊อต กัดไปกัดไปอะไรขวางอะไรขวางตีนตายเรียบร้อยครับผม
เราต้องสร้างบ้านก่อนมืดเพราะตอนมืดเราสร้างไม่ได้
พลังไฟนี่ขอบอกได้เลยว่ากว้างมากๆครับ Puppet Master อยู่ไหนออกมา โอ้โหไม่ออกไม่กล้าออกมาครับ ไปไหนแล้ววะเนี่ยเมื่อเช้าเห็นเดินอยู่นี่ครับผม มันอยู่ไหนโอเคเจอแล้วนะครับเตรียมตัวตายกระจุยไปทีเดียวดับครับผม
ไงหมา
เรียบร้อยอนาถกันเลยทีเดียว เหมือนจะเห็นโดโดเล็กอยู่ทางด้านนี้หนึ่งตัวนะครับ
คลิปนี้สบายสบาย
เข้าไปทักทายหน่อยดีกว่ามั้ง จริงๆแล้วเราก็กึ่งๆสายพันธุ์โดโดเล็กเหมือนกันนะครับแต่เราเป็นโดโดเล็กเทพครับผมกัดไปเบาๆโอ้โหกระเด็นแหมง่ายดายมากๆอันนี้อะไรทีเล็กเราโอ้โหมีการเข้ามาแจมด้วย
สไตล์แบกิ ว
เข้ามาก็สายไปแล้วพี่เล่นไปแล้วน้อง ลงมาดูของในตัว Puppet Master กันดีกว่าครับ
เพื่อความง่ายดายเราต้องสร้างบ้านเพื่อความอยู่รอดก่อน
ว่ามีอะไรให้เราใช้บ้าง เหมือนจะสำรวจไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สำรวจซากศพกันไม่ได้เลยครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ตรงนี้มีซากศพไดโนเสาร์มากมายหลายตัวเลยมีตัวนิ่มธาตุพิษด้วยครับ ไม่สนใจครับเราสนใจแต่เมียของไอ้ก๊อตเท่านั้นกลับไปอย่าขวางอย่าขวางตีนพี่น้องเรียบร้อยครับผมโอ้
เออ
ดูชื่อกันได้เลยกระจุยกระจาย
มันเปิดหาอะไรกันครับ
อันนี้ทีเล็กพิษมาแล้วเหรออ๋อมันก่อนไม่ได้ฆ่าเนี่ยได้ได้เลยจัดให้ตาย ตัดใจ กะทิเหรอเดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งตัวครับผมจะบินหนีไปไหนบินสูงก็โดน <laughs> ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว กัดไปกัดแตกใครขวางตายกระจุย
ท่านผู้ชมคงงงใช่ไหมครับว่าผมใช้
กัดไปกัดไป
skin อะไร ผมก็บอกเลยว่าผมใช้ skin เฟดแบร์
โอเคครับตอนนี้เราเจอเมียก๊อตแล้วนะครับผม ยืนนิ่งเหมือนจะติดบั๊กเลย เลเวลเท่าไหร่เอ่ย เลเวลเท่าไหร่บอกพี่มา
อืม
เลเวลส่องดูไม่ได้นะครับรู้สึกว่าตั้งแต่มันเปลี่ยนมาเป็นตัวแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะส่องเลเวลได้เลยนะครับตอนนี้ไอ้ก๊อตก็กำลังยืนมองหน้าเมียอยู่ <laughs> งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเลย จับได้เลยหรือเปล่าเนี่ยเข้าไปใกล้ๆก่อน จับได้ไหม กด E แล้วก็ไม่ได้ยังไงเนี่ยมันติดหินก้อนนี้เหรอตีหินก่อนครับเดี๋ยวกดผิด ตีหินไปโอเค ใส่ได้เลยไหมใส่ไม่ได้ครับ จับไงวะเนี่ยกระโดดจับ กระโดดจับโอ้โหไม่ได้ว่ะ สงสัยมันจะติดต้นมงต้นไม้อะไรนะครับตีก่อนโอเคตีแบบระวังนะครับอย่าไปโดนตีนมันนะโดนตีนมันนี่งานเข้าเลย ทำไมจับไม่ได้วะเนี่ย โอ้โหมันจับไม่ได้ครับผม ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ชักจะทำแม่งทำแม่งนะครับ ไม่ได้จับนานแล้วมันจับไม่เหมือนเดิมแล้วเหรอตอนเนี้ย ทำไมน้องกิฟจับยากจังเลย อย่าให้โมโหนะ เดี๋ยวให้ก๊อตจัดการ จับยังไง จับยังไง จับไม่ได้ โอ้โห ทำไมมันไม่เดินด้วยวะ ปกติมันต้องเดินไปเดินมาเนี่ย ตีสักทีนึง
อื
ตี
ม
แล้วโกย ตีแล้วโกย ตีแล้วโกย ก๊อตไปก๊อต โอ้ยตาย
นี่ก็ได้ไหมครับ
โอ้
นู่นก็
เรียบร้อยเลย
ดู
คุณเลเวลตั้งหกพันโอ้โห
ดูอาร์คเรื่อยๆ
บ้าบอไปแล้ว โอ้โห เป็นการแบบกระตุ้นครับผม เนื่องจากว่ามันไม่ยอมขยับ ไม่ยอมเคลื่อนไหวไง ลองดูว่ามีชีวิตจิตใจหรือเปล่า สรุปเลยก็คือทีเดียว <laughs> ตายเลย โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย ต้องกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ
เอาไงจะมา
ไปตรงไหนดี อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังครับ ที่มันหิมะ โอ้โห โหดจริง เลเวลมาหกพันเลยเหรอ ไม่ใช่ป่านนี้ก๊อตตายแล้วเหรอ ตายก๊อตตายนี่ถึงกับยุ่งกันเลยทีเดียวครับ ไปบ้าพาพี่ไปส่งก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
เราใช้เพียงแค่สองขั้นก่อนหนึ่ง
บ้าช่วยพี่เลยบ้า เร็ว
หาที่ซุกหัวนอนสองหาไฟ
ขึ้นดิก๊อตมันขึ้นไม่ได้ครับ เดินไปเดินไป กัดไปอย่าขวางพี่ ไอ้บ้านี่ก็ใช่ย่อยครับไม่ธรรมดาครับผม
หาไฟแล้วก็ดาบ
ใช่
ไม่ได้กาก เดี๋ยวอัพค่า stamina เฮ้ยทำไม
แล้วชื่อเราอาวุธและชุดเกราะ
ค่าแตกของไอ้บ้ามันลดไม่รู้ครับ stamina ลงมาเหลือแค่ห้าร้อยกว่าๆเอง โอ้โห เสียดายเลย เมื่อก่อนค่า stamina รู้สึกว่าจะเป็นพันนะครับ อ้าวนี่อะไรเนี่ย เสือไฟเหรอ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ทำไมสีแปลกๆ กัดตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ด้วยครับ ตอนนี้กลับมาถึงแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ตีไอ้ก๊อตนะครับผม โอ้โห โอเคเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เค เดี๋ยวมึงใจเย็น ของเราอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้รู้สึกว่าจะตายในน้ำแถวๆนี้นะครับ ว่ายน้ำหาก่อน ตรงนี้มีจระเข้ตายอยู่ในน้ำด้วยหนึ่งตัว น่าจะโดนสะเก็ดจากลาฟุตแน่นอนเลย โอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเก็บของก่อน เจอของแล้วครับ
เราจะหาของ
โอ้โห ขอให้เก็บของได้แป๊บนึง เดี๋ยวไอ้เคเดี๋ยวเจอกัน
นั่นหมู
โอเค เรียบร้อยได้ของมาแล้วนะครับ
หมูคือ คือเนื้อชั้นดีของพวกเรา
ตอนนี้จะจับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
นี่
ใส่อาหารไม่ได้ครับผม
นี่
เดี๋ยวขอเคลียร์จระเข้ตรงนี้ก่อน
หมูน่ะ คือเนื้อชั้นดีของพวกเรา
เข้ามาเลย แน่จริงเข้ามา จับเจอเหรอ จับให้ได้
หมูตัวเล็กเราจะปล่อยให้โตไป
จับให้ได้
แต่แกะ
เหนียวเหรอ ยิงไป
เพราะอะไรเหรอ
ยิงไป
เพราะมันอ่อนแอแต่แกะนี่พวกเราต้องกิน
โอ้ยังไม่ร่วงครับ หนีนะครับนี่ทีร่วงไหม
มันให้เนื้อเรา
กินตรงไหนเอาไปซ่อนดีอย่าง
ร่วงไหมเรียบร้อยครับผมเกกานะ โอเค จับเราฟุตกันต่อเลย
เดี๋ยวมันก็ drop นะเพราะเราเป็นเวอร์ชัน
จับจับจับโอเคเรียบร้อยครับผม
พีอี
โอ้โห
อืมฮึ
ต้องกระโดดให้ เมื่อกี้จุดเมื่อกี้มันสูงเกินไปครับก็เลยจับไม่ได้
โอ้ยพวกเราหิว เราเริ่มหิวแล้ว
ชื่อของเมียไอ้ก๊อต
หมูมานี่หน่อย เฮ้ย ฆ่าเราทำไม ฆ่าเพื่อเนื้อไง
ไอ้จระเข้ตัวนี้ก่อน เข้ามาเลยแน่จริงเข้ามา เจอเหรอจับให้ได้
เออ
จับให้ได้ เหนียวเหรอ ยิงไป
เออ
ยิงไป โอ้โห ยังไม่ร่วงครับ หนีนะครับนี่ทีร่วงไหม
ชิปเป่งแล้ว โดนแล
ร่วงไหม
้ว
เรียบร้อยครับผม
โอ้ย
เกกานัก โอเค
คิดว่ามันจะไม่ตีเราแล้วเนี่ยเมื่อกี้โดนกด
จับเราฟุตกันต่อเลย
พวกหมูโดนตีไปหมดแล้วโอ้ตายอีกรอบ
จับจับจับโอเคเรียบร้อยครับผมโอ้โห ต้องกระโดดให้ เมื่อกี้จุดเมื่อ
แล้วคือหมูตอนตอนนั้นเอง
ครับผม เกกานักโอเค
เราคือหมูในตอนนั้น
จับเราฟุตกันต่อเลย
อืม
จับจับจับ โอ เคเรียบร้อยครับผมโอ้โห
อยากกินหมู
ต้องกระโดดให้เมื่อกี้จุดเมื่อกี้มันสูงเกินไปครับก็เลยจับไม่ได้ชื่อของเมียก๊อตก็คือกิฟต์นะครับ
ต้องการหมู
ใส่กิฟต์ไปเลยโอเค เลเวลกลายเป็น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับหลังจากจับได้ครับผม เลเวลตอนยังไม่จับ หกพัน โอ้โห ขึ้นมาหลายเลเวลเลยครับ ค่าพลังตอนนี้นะครับเดิมๆมีเลือดอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านหนึ่งแสนนะครับผม
ใกล้มืดแล้วเรายังสร้างบ้านไม่เสร็จ
stamina หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน damage แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหน้ำหนัก สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ครับผม โอ้โหมาแบบโหดมากๆครับค่าพลัง รับรองว่าโหดกว่าไอ้ก๊อตแน่นอนไปก๊อตตามเมียมาก๊อต โอ้โหวิ่งทีหินแตกกระจุยกระจาย แต่ว่าตอนนี้ speed เราจะช้าไปนิดนึงครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บเลเวลกันไป
เราขอนอนแป๊บนึงนะ
จัดไปน้องกิฟลุยแหลกชื่อน้องกิฟนะครับผมตัวนี้หรือจะเรียกว่าไอกิฟก็ได้จะได้เข้ากับไอก๊อตแต่ผมว่า
และวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคลิปดีไหม
Yeah!
คลิปดีไหมอะ